ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ขอทำสิ่ง
สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง
คงให้ยืนยง
น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
ให้อุ่นใจหลับสบาย ฉัน
สวัสดีค่ะ
คือ
รับชมทันข่าวเวลา สิบห้า นาฬิกากับดิฉัน ดารารัตน์ มหาตระกูลรังสีกันสักครู่นะคะ รัฐบาลเข้มตรวจยึดกากโลหะหนักกว่า เจ็ดแสน กิโลกรัมลักลอบเข้าไทย พร้อมผลักดันออกนอกประเทศ เพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน นางสาวศศิการ วัฒนาจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าตามนโยบายของรัฐบาลที่เน้นย้ำการป้องกันและการปราบปรามการนำเข้าของเสียอันตรายเพื่อความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและประชาชนซึ่งกรมศุลกากรเฝ้าระวังการลักลอบนำเข้าสินค้าที่เข้าข่ายของเสียอันตรายภายใต้อนุสัญญาบาเซลส่งผลให้เกิดความร่วมมือระหว่างกรมศุลกากรกรมโรงงานอุตสาหกรรมกรมสอบสวนคดีพิเศษและการท่าเรือแห่งประเทศไทยที่ควบคุมการนำเข้าสินค้าของเสียอันตรายภายใต้อนุสัญญาบาเซลโดยได้มีการตรวจสอบตู้สินค้าตกค้างจำนวน สามสิบหก ตู้คอนเทนเนอร์น้ำหนัก เจ็ดแสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมซึ่งจากการตรวจสอบโดยเครื่องเอ็กซเรย์พบปริมาณธาตุโลหะหลักเป็นสังกะสีเหล็กและมีการปนเปื้อนของโลหะหนักเช่นตะกั่วแคดเมียมและพลวงทั้งนี้กรมศุลกากรได้ดำเนินการผลักดันสินค้าดังกล่าวออกนอกประเทศโดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการป้องกันไม่ให้สินค้าอันตรายเข้ามาในประเทศตามอนุสัญญาระหว่างประเทศที่ควบคุมการเคลื่อนย้ายของเสียอันตรายข้ามแดนเพื่อป้องกันการถ่ายโอนของเสียอันตรายจากประเทศพัฒนาแล้วไปยังประเทศกำลังพัฒนา นายประสิทธิ์ถูกตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ จับกุมพร้อมของการบุหรี่ไฟฟ้าชนิดสูบแล้วทิ้งชนิดเติมชนิดเปลี่ยนหัวมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทหลังขยายผลการจับกุมนายธรนนท์พร้อมกับพวก สิบเอ็ด คนโดยนายธรนนท์ได้ใช้ให้นายโชคธิพัฒน์นำบุหรี่ไฟฟ้าที่บรรจุขึ้นรถส่งจำหน่ายให้กับลูกค้าบริเวณตลาดในพื้นที่เขตคลองสานเมื่อไปถึงได้นัดส่งจำ ขออภัยค่ะได้นัดส่งจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าต่อมาพบรถยนต์สีขาวจอดอยู่และแสดงตัวว่าเป็นลูกค้าที่มารอรับบุหรี่ไฟฟ้านายโชคธิพัฒน์จึงได้จอดรถเทียบข้างพร้อมเปิดท้ายรถและขนกล่องบุหรี่ไฟฟ้าลงจำนวนสิบลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้สะกดรอยตามพบว่ารถยนต์ดังกล่าวได้ขับไปจอดยังบ้านหลังหนึ่งในเขตพื้นที่เขตมีนบุรีจึงรวบรวมพยานหลักฐานเข้าจับกุมทั้งนี้นายประสิทธิ์รับว่าเป็นเจ้าของบุหรี่ไฟฟ้าและจัดจำหน่ายช่องทางนัดรับตามลูกค้าที่สั่งเข้ามา
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
คุณผู้ชมคะ ขอฝากรายการศิลปศาสตร์ชาติไทยเอาไว้ด้วยค่ะสำหรับวันเสาร์นี้นะคะ เกมตัดสินชะตาใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันการละเล่นพื้นบ้าน ที่จะได้ครอบครองสมุดไทยดำโบราณ และติดตามปริศนาแห่งบทกลอนที่มีอะไรซ่อนอยู่นั้น สามารถรับชมได้ในรายการศิลปศาสตร์ชาติไทย วันเสาร์นี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า ค่ะ แล้วกลับมาพบกับทันข่าวอีกครั้งเวลา สิบหกนาฬิกา สวัสดีค่ะ